กราบสวัสดีครับผมมาเจอกันอีกแล้ววันนี้กับเฮียถุงถลุงทองนะจ๊ะกับเกม Real Love จากค่าย PG นี่ฮะ อูกด 3 ครั้ง scatter มาอย่างนี้สวยแน่ๆนะเปิด เลิกได้ดีนะฮะโอเคมาดูกันบวกมา1 scatter นะฮะไม่ใช่ scatter บวกมา1 free spin นะฮะเหลือ9 free spin นะฮะกดกันไปยาวๆนะครับเกมนี้ก็ไม่ค่อยที่จะดังเท่าไหร่นะแต่ยังเล่นได้อยู่นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าแตกหนักแตกไม่หนักยังไงเนาะทุนของเฮียก็อยู่ที่ 6,000 นะจ๊ะ bet ครั้งละ100กันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม วายหนึ่งตัวส่งจุ๊บไปหนึ่งทีฮะก็จะมีสาวแว่นสาวแซบนะครับแล้วก็สาวผมบรอนนะฮะ ยังไม่ได้เลยนะ มัวอยู่ตั้งนานไม่นี่คูณ3 2ตัวยัง วาย ตัดไปหน่อยนึงได้มาเท่าไหร่ฮะ ได้มา825ถือว่าจัดเต็มอยู่ถือว่าจัดเต็มอยู่ คูณ5ฮะคูณ5 225ฮะครั้งสุดท้ายของเราสาวแว่นขอหน่อยทีนึงขอจิ้มสักทีก็ไม่ได้นะได้มา 1,075 นะครับ เปิดมาค่อนข้างที่จะ มาอีกแล้วฮะ ของจริงแจกหนักขนาดนี้โอ้โหบ้าไปแล้วฮะ มาดูกัน scatter รอบที่2 Y 2ตัวส่งจุ๊บไปอย่างนี้คูณ2คูณ3ฮะ มาหน่อยฮะ มาหน่อย ขอใช้เสน่ห์ของเฮียถุงถลุงทอง จีบสาวๆหน่อยแล้วกันนะนี่เรียบร้อยเน้นๆนะฮะดอกนี้คูณ5คูณ5เท่าไหร่525ฮะ ขออีกทีหนึ่ง สาวผมสั้นสาวแซ่บฮะ225อีกรอบหนึ่งบวก2 free spin อย่างนี้กับคูณ5ฮะ225อีกรอบหนึ่งเป็นคูณ8นะฮะไม่ใช่คูณ8เหลือหมุนฟรีอีก8ครั้งนะครับผม ได้อยู่ฮะคูณ6ดอกนี้มาอีก540อะขึ้นมาอยู่ที่ 1,500 แล้วนะโอ้โหดอกนี้แน่นอนนะคูณ6คูณ7ไปแล้วฮะ 1,350 นะฮะเรา bet ครั้งละ100นี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลย260ไม่หวือหวาแต่ก็โหดอยู่นะ เพราะว่า นี่ฮะรางวัลก้อนโตมาแล้ว 2,880 ใครบอกว่าเกมนี้ไม่โหดนะ เข้า scatter รอบนี้ 6,000 ไปแล้วฮะเผลอๆเหมือนไม่ได้เยอะนะเหมือนได้ไม่เยอะแต่ก็ครึ่งหมื่นอะ ขึ้นมาครึ่งหมื่นแล้วนะ 6,700 ฮะรอบสุดท้ายขอหนักๆจัดเด็ดๆอีกสักท่าหนึ่งแล้วกัน Y 2ตัวเป็นคูณ8คูณ10คูณ9นะฮะบวกมาอีก1 free spin ฮะรอบสุดท้ายรอบที่2ฮะ ขอทีหนึ่ง จี้สร้อยนะฮะรางวัลรวมอยู่ที่ 6,775 นะฮะ ถือว่าเด็ดดวงใช้ได้เลยนะเกมนี้สำหรับวันนี้เฮียถุงถลุงทองก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า